เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรุปากา กันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคืนนี้เรามากับเกม Wild Bounty Showdown ในคอนเทนต์ทุนน้อยสอยเงินล้าน อี พี ที่ห้ากันนั่นเองนะผู้ชม ก็ถือว่าจากห้าบาทของเราเติบโตขึ้นมาโคตรไกลนะท่านผู้ชม คือแบบเติบโตขึ้นมาไกลมากนะนะตอนนี้นะคือแบบดูดิ สี่แสนนะปัจจุบันสี่แสนกับอีก หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด บาทอะอะ คือแบบโอ้โหเป็นคอนเทนต์ที่มาหาเหนื่อยแต่ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่า เอฟ ซี แบบว่าขอขอพี่ขอ มารอลุ้นกันว่าเกมหน้านะคอนเทนต์นี้เกมสุดท้ายจะได้เป็นเกมอะไรนะท่านผู้ชมเราก็รอลุ้นกันอยู่เหมือนกันว่าแบบเราจะเอาเกมอะไรดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงการศึกษากันไปก่อนแล้วกันนะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับไปกันเลยครับผม เราจะเริ่มกันที่เบ็ดละเท่าไหร่ดีอะ สองร้อยเหมือนเดิมปะ ไหนดูสักสามสิบหมุนดิ ขออนุญาตดูก่อนสักสามสิบหมุนนะเป็นเหมือนการล้างหน้ากระดานนะแล้วแตกมาเลยเหรอ พักผ่อนยาวไปเลยฮะตอนนี้สามสิบหมุนรอมันยาวไปเลยฮะแตกมาหนึ่งฮะ ใช้จิตสัมผัสในการเล่นนะ แตกมาคูณหนึ่งฮะ แตกมาคูณสอง แตกมาคูณหนึ่งฮะ แตกมาคูณสี่ฮะ ยังอีกฮะแตกมาหนึ่ง แตกมาสอง คอนเทนต์จัดเลยฮะคลิปนี้นอนเล่นก็นอนมาแล้วฮะตอนนี้ อุ้ยแต่มันดูมันดูทรงไม่ค่อยเหมือนมันจะมาเลยอะท่านผู้ชม คือมันดูเหมือนมันจะไม่มาเลยอะ คูณสองแตกมาหนึ่งพันฮะ คูณสี่ดอกนี้หกพันสี่ฮะ แล้วลุ้น scatter ตกสัดด้วย เงินรางวัล mega ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทฮะ ขออนุญาต stop bet แล้วกันจะเปลี่ยน bet นะ เอาเรื่องฮะแล้ว scatter สองตัวแบบนี้มีเพื่อนหรือเปล่า โอ้โห เพื่อนตกเรียบร้อยครับผม หมุนฟรีครับ สิบหมุนแบบชิลๆกันไปฮะ คูณแปดครับผม คือถ้าถึง อี พี นี้เราก็จะปล่อยให้มันถึงไปเลยนะท่านผู้ชมแต่ถ้ามันไม่ถึงก็แบบไปเล่น อี พี หน้าแล้วถ้าสมมติ อี พี หน้าถึงตั้งแต่แบบนาทีที่สามนาทีที่สี่เราไม่สนนะเรางัดต่อครับท่านผู้ชม เราจะเล่นให้มันครบเต็มเวลาตามที่เราขอกันไว้บอกกันไว้นะท่านผู้ชม คูณแปดมาฮะ แล้ว เหนื่อย เหนื่อยจะจัดเลยฮะ ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า scatter bet ละสองร้อยอ่ะ ลองวัดดูว่าล่ะท่านผู้ชมลองวัดดูว่าล่ะ แต่คูณร้อยยี่สิบแปดมันจะเดือดไปอะดิเนาะ คูณร้อยยี่สิบแปดมันจะเดือดไปอะดิ ขอลองสักหนึ่ง bet ดูดิ คิวแตกมาเอ้ยนี่มันก็มานี่ คูณสองที่เคฮะ โอ้ดอกนี้แตกง่ายมากครับเงินรางวัล super mega ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทกันเลยฮะ สักกี่หมุนเดียวท่านผู้ชมเอาอีกสักกี่หมุนดิสามสิบหมุนไหม สามสิบหมุนนะ คูณสองแตกมาครับ อี พี นี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะท่านผู้ชม เนื่องจากแบบใช้สมาธิสูงใช้สมองสูงมากนะตอนนี้นะณตอนนี้นะบอกเลย เรียบร้อยอะ มาแบบงงๆตกลงมาได้ไงไอเวน scatter สามตัวครับ ขออนุญาตปล่อยให้มันไหลไปนะขออนุญาตเหรอเขาขอผมไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตไปเข้าน้ำสักครู่ครับ มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยขออนุญาตครับจนไม่โอ้โห โอ้โห เฮ้ยสามหมื่นมาจากไหนอะท่านผู้ชม ใครดูทันบ้างเมื่อกี้คอมเมนต์บอกกันหน่อย โอ้ยแล้วมันมันก็ยอดมันก็เท่าเดิมเปล่าสี่แสนเจ็ดเนี่ย ทำไมไม่เดินหน้าถอยหลังเลยอะท่านผู้ชม ไม่ไปหน้ามาหลังเลยอะ โอ้โห เงินรางวัลรวมที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ แต่มันจะหมดเวลาแล้วเราอยากจะตัด อี พี แล้วท่านผู้ชม แต่มันเป็นหมุนออโต้ไงประเด็นน่ะเราจะทำยังไงเนี่ย คูณสามสองเหรอ หกสี่แตกว่ะ โอ้โห อย่าบอกนะ เงินรางวัล super mega ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับผม คูณแปดแตกมาอย่างนี้ เหลือห้าหมุนนะผู้ชม แล้วฟรีในฟรีหรือเปล่าฮะ อ่ะให้ดูต่อเลยฮะ เกินช่างมัน ผมว่ามันไม่ขึ้นเลยว่ะเราต้องเพิ่ม bet แล้วว่ะรอบหน้า เราต้องเพิ่มเป็น bet แล้วเดือดแล้วเราต้องเดือดกว่าสองร้อยแล้วว่ะ แปดมาครับผมแล้วคูณสิบหกที่เจฮะคูณสามสองมาเปล่า โอเคครับผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะท่านผู้ชมอีกครึ่งหนึ่งว่าเราจะทำมันถึงไหมอะ เอาเวลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ